ค่ะยังคงอยู่กับเกาะกระแสโลกนะคะในช่วงสีสันค่ะช่วงนี้ค่ะมีเรื่องที่อยู่ที่ประเทศอังกฤษมาฝากกันเรื่องแรกต้องบอกว่าแปลกทีเดียวค่ะเป็นเรื่องเกี่ยวกับภาพวาดซึ่งเชื่อว่าเป็นภาพวาดนะคะที่ต้องการที่จะให้เหมือนกับสมเด็จพระราชินีอลิซาเบธที่2ของอังกฤษแต่ว่าเนื่องจากว่าหลายคนมีการวิพากษ์วิจารณ์ค่ะว่าภาพนี้ไม่ค่อยจะเหมือนเลยก็เลยถูกเก็บมาตลอด60 ปีไม่เคยเผยต่อหน้าสาธารณชนมาก่อนแต่ว่าตอนนี้มันถูกนำมาจัดแสดงแล้วเดี๋ยวเราลองไปชมกันค่ะ ที่เห็นอยู่นี้ค่ะคือภาพวาดของศิลปินที่มีชื่อว่าจอห์นแนปเปอร์เป็นผลงานตั้งแต่ปี 1952 แล้วซึ่งตั้งแต่วาดเสร็จค่ะก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักเลยว่าไม่เหมือนพระราชินีอลิซาเบธที่2แห่งราชวงศ์อังกฤษแม้แต่น้อยจึงถูกศาลสั่งห้ามไม่ให้เผยแพร่ภาพนี้ต่อสาธารณชนตั้งแต่นั้นมาค่ะ อย่างไรก็ตามค่ะตอนนี้ภาพวาดที่ถูกเก็บซ่อนมานาน 6 ทศวรรษถูกนำมาจัดแสดงเป็นครั้งแรกแล้วที่หอประชุมเซนต์จอร์จในเมืองลิเวอร์พูลของอังกฤษ
For many hundreds of years, artists have never quite
แกรี่มิล่าค่ะเป็นรองนายกเทศมนตรี
got the likeness of people right.
เมืองลิเวอร์พูลเ
Never have,
ขาออกมาปกป้องภาพวาดดังกล่าว
unless you're using photography.
ค่ะโดยแสดง
This man, John Napper, had one sitting with the Queen and did this painting.
ความเห็นว่าศิลปินสมัย ก่อนอาจจะวาดภาพผิดเพี้ยน ได้
And the only thing that's wrong with it is, do you know what?
ก็ไม่ใช่ เรื่องแปลกเนื่องจากว่าไม่มีรูปภาพอ้างอิง
I wasn't born 61 years ago, so I've no idea whether it's a true
ซึ่ง รูปนี้ถ้าพูด ถึงความจริงก็ไม่ได้แย่สักเท่า ไหร่
likeness or not.
อาจจะผิดเพี้ยนใน เรื่องของสัดส่วนบริเวณคอที่ยาวเกิน
It's not badly painted. The perspective might not be perfect with the long neck, but it was painted as though you were below it, looking up.
ไปเท่านั้นค่ะ
So the perspective would have been different, so it wouldn't have looked as long.
การแสดงภาพนี้ต่อสาธารณชนก็เลยมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆนานา บางคนบอกว่าเห็นด้วยกับนายแกรี่มิลล่าค่ะแต่ว่านักหนังสือพิมพ์คนหนึ่งก็วิจารณ์หนักทีเดียวบอกว่าภาพนี้ทำให้เชื้อพระวงศ์ดูเหมือนตัวละครในภาพยนตร์เรื่อง E.T. ส่วนแนปเปอร์ค่ะศิลปินเจ้าของผลงานเสียชีวิตไปตั้งแต่ปี 2001 ด้วยวัย 94 ปีซึ่งครั้งหนึ่งเขาเคยบรรยายภาพนี้เอาไว้ค่ะว่านี่เป็นพระฉายาลักษณ์ของพระราชินีที่สวยงามแต่ว่าไม่ได้หมายถึงพระราชินีองค์นี้ซึ่งศาลที่ตัดสินในสมัยนั้นอาจมองว่าเป็นการลบหลู่ราชวงศ์จึงสั่งห้ามเผยแพร่ภาพนี้มาโดยตลอดค่ะ ค่ะก็แล้วแต่มุมมองนะคะของใครที่จะมองภาพนี้พูดถึงเนี่ยก็เป็นภาพที่สวยงามค่ะแต่ดูแล้วก็ไม่เหมือนพระราชินีอลิซาเบธจริงๆ ไปต่อกันอีกหนึ่งเรื่องค่ะเป็นเรื่องของการทำลายสถิติโลกของเชฟนะคะเชฟชาวอังกฤษค่ะเจมี่โอลิเวอร์ต้องบอกว่าเป็นเชฟชื่อดังจริงๆเขาจะทำลายสถิติด้วยการหั่นพริกให้ได้มากที่สุดภายในเวลา 30 วินาทีเท่านั้นลีลาจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปชมกันค่ะ
Okay.
Okay, boys, are you ready?
Yes. Yeah.
นี่คือบรรยากาศการทำลายสถิติโลกของเชฟเจมี่โอลิเวอร์ เชฟชื่อดังชาวอังกฤษค่ะ ที่เจ้าตัวเนี่ยตั้งใจที่จะหั่นพริกให้ได้มากที่สุด ภายในเวลาเพียงแค่ 30 วินาทีเท่านั้น โดยกิจกรรมนี้ค่ะ เขาได้ประลองฝีมือแข่งกับเชฟเกเนโร คอนทัลโด เชฟรุ่นเดอะชาวอิตาลีนั่นเอง ซึ่งสถานที่สำหรับบันทึกสถิติลง Guinness World Record Book ครั้งนี้ ก็คือสตูดิโอทำอาหารของเขา พร้อมกันนี้ค่ะยังมีการบันทึกวิดีโอ เพื่อออกอากาศในช่อง Jamie Oliver Food Tour ด้วย ซึ่งก็เป็นช่องอาหารของเขาเพื่อให้แฟน ๆ ได้ติดตามความเคลื่อนไหวค่ะ เชฟคอทอนโดนะคะสามารถหั่นพริกไปได้เพียงแค่ 5 เม็ดเท่านั้นภายในระยะเวลาที่กำหนด ถือว่าน้อยมาก ๆ ค่ะ แม้กระทั่งกรรมการจาก Guinness Book เนี่ยก็ยังแปลกใจ ส่วนทางด้านของเจมมี่เขาหั่นพริกได้นับรวมแล้ว 10 เม็ดค่ะ ซึ่งความจริงนะคะต้องบอกว่าจำนวนที่เชฟเจมี่หั่นเนี่ยได้มากกว่านั้น แต่ว่าบางเม็ดก็ไม่ผ่านที่กรรมการกำหนดเอาไว้ อย่างไรก็ตามค่ะ ตอนนี้ชื่อของเขาก็ได้รับบันทึกลงสถิติโลกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ท่ามกลางความยินดีจากแฟนคลับเป็นจำนวนมากทีเดียว พูดถึงเชฟเจมี่โอลิเวอร์ค่ะ เป็นที่รู้จักกันจากรายการอาหารที่มีชื่อว่า Naked Chef ได้ชื่อว่าเป็นพ่อครัวนะคะที่ให้ความสำคัญอย่างมากกับการปรุงอาหารแบบง่ายๆ รวมถึงให้ความสำคัญกับความสดใหม่ของคุณภาพของส่วนประกอบต่างๆ แล้วก็ไม่ฟุ้งเฟ้อกับเครื่องปรุง รวมถึงสิ่งเติมแต่งทางรสชาติแล้วก็กลิ่นแต่อย่างใด นอกจากนี้ค่ะเชฟคนนี้ก็ยังจัดตั้งองค์กรที่ชื่อว่า 15 Foundation เพื่อสนับสนุนเด็กด้อยโอกาสให้มีวิชาชีพในการทำอาหาร พร้อมทั้งจ้างพวกเขาให้ทำงานอยู่ในร้านอาหารของตัวเอง ซึ่งตอนนี้มีทั้งหมด 4 สาขาในประเทศอังกฤษค่ะ
Jamie, it is my honor to.
ใครอยากติดตามนะคะผลงานหรือว่ารวมถึงวิดีโออันนี้นะคะของเชฟเจมี่โอลิเวอร์ก็สามารถติดตามผ่าน YouTube ได้ด้วยค่ะ ปิดท้ายวันนี้ค่ะลาคุณผู้ชมไปด้วยภาพของการวาดภาพนะคะลงบนตึกในเมืองเซาเปาโลของประเทศบราซิล ไปดูกันค่ะว่าภาพวาดบนตึกสูงถึง 52 เมตรจะสวยงามแค่ไหน และนี่ก็คือเกาะกระแสโลกทั้งหมดในวันนี้ค่ะ ท่านผู้ชมสามารถติดตามรายการได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ 14 นาฬิกาเป็นต้นไป แล้วก็มีรีรันเสาร์อาทิตย์ 16 นาฬิการวมถึงในแฟนเพจ Facebook ของเราด้วยค่ะสำหรับวันนี้ค่ะ ดิฉันชื่นจิตและทีมงานขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ